ผู้ชมไปดูหนึ่งเรื่องราวที่น่าจะเป็นความรู้สำหรับเราหลายๆคนนะคะกับกรณีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยบางคนบอกหม้อแปลงไฟฟ้านี่นะมันจะทำให้สุขภาพเราไม่ดี
จริงเหรอ
ถ้าบ้านไหนมีหม้อแปลงอยู่หน้าบ้านอ่ะเออจะส่งผลกระทบครอบครัวนี้สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยมีปัญหากันจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรไปติดตามละครสนุกๆกับซินแสศาสตราค่ะ
เหตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
จริงแล้วโอ้โหแบบนี้
น้อยเล่นแต่เกมงานบ้านไม่ช่วยภรรยาทำเดี๋ยวจะโดน มีเล่นละครนอนป่วยซะด้วย
วันนี้ไม่สบายอีกแล้วเหรอ
ใช่จ้ะแม่โอ้ พ่อรู้สึก โอ้ ปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก็ก่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดเป็นกรดในกระเพาะกระดูกกระเปาะฟันก็ปวดโอ้โหเป็นประหลวดในลำไส้โอ้โหเวลาหายใจนะจ๊ะแม่ก็เหม็นเหม็นโอ้โหเวลาเจียนเนี่ยวิ่งเวียนทุกวันเลยจ้ะแม่
เยอะขนาดนี้เนี่ยหมอคนไหนจะช่วยพี่ได้ล่ะครับ
เป็นขนาดนี้ ตายเลยไหมตายเลยไหม
นั่นโดนเข้าให้
โอ้โห ถ้าพ่อตายนะแม่เนี่ยคงเหงาเหงามากเลยเนาะ
เหงาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีผัวใหม่
พูดอีกก็ถูกอีก
โอ้โหแม่เนี่ยชอบพูดเล่นตลอดเลย พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าป่วยจริงหรือว่าป่วยปลอมไง
นั่นน่ะสิ
คนป่วยอะไรกระดีกระดาเชียว
แต่พ่อพูดจริงๆนะแม่ พ่อว่านะเป็นเพราะไอ้เสาไฟฟ้าหน้าบ้านเราแน่ๆเลยเนี่ย
เออหม้อแปลงเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเนี่ยนะ
แม่ดูสิ มันอยู่ใกล้บ้านเราขนาดเนี้ย พ่อว่านะกระแสไฟเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อร่างกายของพ่อไม่งั้นนะพ่อไม่เจ็บปวดออดๆแอดแบบนี้หรอก
มันจริงเหรอครับพี่
ไม่ใช่ว่าหาเรื่องจะไม่ช่วยแม่ซักผ้าใช่ไหม
โอ้โหใครไม่ช่วยเลยนะโอ้พ่อพูดจริงๆนะป่วยจริงๆนะเนี่ย
<laughs> ตอนแรกก็อยากจะเชื่อแต่เล่นซะใหญ่รัชดาลัยขนาดนี้เนี่ยจะเชื่อลงดีไหมล่ะครับเนี่ย
แบบนี้มีทางเดียว ที่จะต้องรู้ให้ได้ว่าป่วยเพราะเสาไฟฟ้าจริงหรือเปล่า
พิสูจน์เลยครับ
ว้ายตายแล้วเงินของใครเนี่ยอยู่ในตะกร้าผ้าดีนะไม่เอาไปซักซะก่อนโอ้
แม่พ่อ
แผนนี้ได้ผล
ใช่ไหม
ไม่แม่โอ้โห แม่
อยู่ไม่ได้แล้วล่ะครับแบบนี้ว่าแต่ความเชื่อที่ว่ามีเสาไฟฟ้าที่มีหม้อแปลงขนาดใหญ่อยู่หน้าบ้านแล้วจะทำให้สุขภาพไม่ดีมันจริงหรือเปล่าล่ะครับเนี่ยซินแสครับช่วยไขข้อสงสัยให้หน่อยนะครับ
เสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านจะส่งผลดีหรือส่งผลร้ายอย่างไรส่วนมากจะมีความเชื่อหรือเราได้ยินอยู่เสมอว่าเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านแล้วจะส่งผลร้ายนะครับซึ่งจริงๆเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเสาไฟฟ้ามันจะมีแบ่งแยกได้ทั้งหมดอยู่สองชนิดนะครับ ก็จะมีทั้งเสาไฟที่เป็นเสาที่โยงสายเฉยๆ ในส่วนของเสาไฟที่โยงสายเฉยๆ ไม่ได้มีผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยเลย ส่วนที่จะส่งผลก็คือเสาไฟที่มีหม้อแปลงไฟนะครับ สำหรับบ้านหรือตัวอาคารที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิด เสาไฟฟ้าที่เป็นหม้อแปลงไฟ ถ้าอยู่ใกล้ห้องนอนของใคร ห้องนอนนั้นจะส่งผลที่ไม่ดีครับ มีอาการเวียนหัว อาเจียน หรือว่าบ้านหมุน แสดงว่าเราได้รับผลกระทบจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ออกมาจากหม้อแปลงไฟ อุปกรณ์ฮวงจุ้ยทุกชนิดบนโลกใบนี้ไม่สามารถกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้เลย วิธีการแก้ที่ถูกหลักที่สุดก็คือ สมมติว่าเรานอนอยู่ชั้นสามแล้วตำแหน่งชั้นสามอยู่ใกล้หม้อแปลงไฟที่สุด แล้วเรามีอาการ คลื่นไส้อยู่เป็นประจำ โดยอันดับแรกเราต้องย้ายที่นอนให้อยู่ไกลหม้อแปลงไฟให้มากที่สุดนะครับ สมมติว่านอนตรงมุมนี้แล้วหม้อแปลงไฟอยู่ตรงนี้ เราก็ย้ายทิศย้ายมุมนอนเราไปอยู่ให้ไกลที่สุด หรือถ้าเราห้องนอนเรามีระเบียง ให้เราเอาต้นไม้กระถางต้นไม้มามาตั้งเพื่อช่วยกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ให้สังเกตด้วยตัวเองว่าตั้งแต่ทำแล้วอะไรส่งผลที่ดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องยึดหลักแห่งความเป็นจริงนะครับ ดังนั้นจำไว้ว่าอุปกรณ์ฮวงจุ้ยทุกชนิดบนโลกใบนี้ไม่สามารถกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆได้เลย วิธีทำได้อย่างเดียวคือ ย้ายให้ไปอยู่ไกลที่สุด หรือไม่ก็หาฉนวนมากันนะครับ